สวัสดีค่ะพบกับช่อง Preme Girls นะคะทุกคนวันนี้นะคะเรามาอยู่ในรายการทำมั่วๆครัวดิฉันกันอีกแล้วนะคะ คือวันนี้นะคะเบนนะคะจะนำเสนอเมนูย่างปากหนามวัวนะคะทุกคนกับน้ำจิ้มแจ่วแบบสุดแซ่บนะคะ คลิปนี้นะคะตั้งใจว่าจะทำเป็นแบบแนวนอนนะคะทุกคนแต่ลืมนะคะ แบบตัวเองถ่ายในคลิปช็อตนะคะ ก็เลยแบบลืมนะคะ ก็เลยมาทำเป็นแบบ คลิปยาวเลยนะคะทุกคน ขั้นตอนแรกนะคะทุกคนเดี๋ยวเรานะคะมาก่อไฟนะคะ แล้วก็ใส่ถ่านเลยค่ะ แล้วเราก็มาล้างหีบของเราเลยนะคะทุกคนใช้ย่างแบบย่างปูย่างปลานะคะทุกคนจนแบบนางดำแล้วนะคะ เวลาเราล้างนะคะทุกคนให้ล้างแบบสะอาดเลยนะ ให้มันแบบไม่มีแบบชิ้นเนื้อแบบติดที่หีบนะคะทุกคนเพราะว่าเวลาเราไปย่างนะคะ มันจะแบบมีกลิ่นติดมาด้วยนะคะทุกคนทำให้เราแบบ คอแข็งนะคะ กินไม่ได้ต่อนะ พอเราล้างน้องหีบของเราเสร็จนะคะเดี๋ยวเราจะมาหั่นเนื้อปากหนามของเรากันเลยค่ะ เอาถ้วยมา1ใบนะคะ แล้วก็หยิบเนื้อปากหนามของเรามาหั่นได้เลยค่ะ เวลาหั่นนะคะทุกคนหั่นให้แบบเป็นชิ้นแบบพอดีนะคะ อย่าหั่นแบบใหญ่เกินไปนะคะ เพราะว่าแบบเราจะใช้เวลาแบบหมักนานนะคะ ถ้าเราหั่นชิ้นเล็กนะคะทุกคนมันจะแบบ หมักได้แป๊บเดียวนะคะ แล้วก็ย่างเลยนะคะ มันจะได้แบบเข้าเนื้อเข้าถึงอะไรแบบได้รวดเร็วนะคะ แล้วก็ได้ง่ายมากขึ้นนะคะเฟรมนะคะมีสูตรหมักมาให้ทุกคนนะคะ ทุกคนไม่ต้องหมักอะไรให้มันแบบเยอะแยะนะคะ ใช้แค่2อย่างนี้นะคะ สามารถทำให้มันแบบ อร่อยได้แล้วนะคะ ทุกคนคือเบลจะมาชี้แจงก่อนนะคะ ว่าทำมั่วๆครัวดิฉันนะคะ ไม่ได้แบบทำอาหารที่มันแบบมั่วๆอย่างเดียวนะคะ ทุกคนแบบดีๆก็มีนะคะ เป็นชื่อรายการเท่านั้นนะคะ เพราะว่าแต่ละเมนูในรายการนี้นะคะ มันจะแบบมีทั้งคาวมีทั้งหวานนะคะ ทุกคน ซึ่งมันอาจจะแตกต่างกันตรงที่วัตถุดิบนะคะ อาจจะมีแบบไม่ครบกันนะคะ ทุกคนให้อภัยกันด้วยนะคะ
พอเราหั่นเนื้อปากหนามของเราเสร็จนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาหมักกันเลยค่ะ ใช้แค่2อย่างนี้เท่านั้นนะคะทุกคน ซอสหอยนางรมนะคะ ใส่ลงไปตามที่แบบกะปริมาณตามเนื้อของเราเลยนะคะทุกคน เนื้อเยอะก็ใส่แบบเยอะๆนิดนึง ถ้าเนื้อน้อยนะคะ ก็ใส่แค่นิดเดียวนะคะทุกคน แล้วก็ตามด้วยรสดีนะคะทุกคน ใส่แบบพอดีนะ อย่าใส่เยอะนะคะ เพราะว่า มันก็เค็มนะคะทุกคน พอเราใส่ซอสหอยนางรมกับรสดีแล้วนะคะ เราก็ทำการขยำนะคะให้เข้ากันนะคะ แล้วก็หมักไว้เป็นเวลา 15 นาทีนะคะ แล้วก็มาย่างกันเลยค่ะ ไปเลยค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะทุกคนถ่านของเปรมนะคะก็ได้ที่แล้วนะคะทุกคนกำลังแบบดีๆเลยนะคะคีบเนื้อลงไปเลยนะคะทุกคน เราคีบลงไปนะคะไม่ต้องหนีบหีบนะคะทุกคนให้เข้ากันนะย่างแบบพลิกไปพลิกมานะคะมันค่อยแบบสุกพอดีนะคะทุกคนคือเปรมนะคะทุกคนจะย่างให้แบบเต็มหีบเลยนะคะเพราะว่าเวลาที่น้องสุกนะคะน้องจะแบบมีแบบน้องนะคะจะหดตัวลงนะคะทุกคนแบบ จากปิ้งเต็มหีบคือแบบจะน้อยลงไปเลยนะคะตอนเวลาปิ้งนะคะทุกคนให้นั่งเฝ้าเลยนะแล้วก็นั่งพลิกกลับไปนั่งพลิกกลับมานะคะอยู่อย่างนั้นแหละนะ
นี่นะคะทุกคนให้นั่งเฝ้าแบบเปรมเลยนะคะ นั่งพลิกไปพลิกมาอยู่อย่างนั้นแหละค่ะทุกคนเปรมนะคะ
เดี๋ยว
ขอข้ามมาแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวจะมาทำน้ำจิ้มแจ่วกันเลยค่ะ ใส่พริกป่นลงไปนะคะทุกคน แล้วก็ตามด้วยผงชูรสนะคะ นั่นก็คือผงนัวนั่นเองนะคะทุกคนที่มีหลายคนเรียกว่าแบบผงนัวผงนัวผงวิเศษนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำปลานะคะ แล้วก็ตามด้วยบีกัวนะคะทุกคน อันนี้นะคะจะช่วยในเรื่องแบบความขมนะคะ มันจะได้แบบอร่อยนะคะ แล้วก็เติมน้ำลงไปนิดนึงก็ทำการคนนะคะ
แล้ว
ให้น้องนะคะ เข้ากันแค่นี้นะคะ ก็อร่อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราวาร์ปมาเลยนะคะทุกคน ตอนนี้นะคะปากหนามของเรานะคะ สุกแล้วค่ะทุกคนหอมมากแล้วก็เหลืองน่ากินมากเลยนะคะ พอเนื้อปากหนามของเราสุกนะคะ เดี๋ยวเปมนะคะจะทำการหยิบขึ้นมาเพื่อทำการหั่นเลยนะคะ เปมนะคะทุกคนอยู่คนเดียวนะคะ จะทำการทำอาหารสัก 2-3 ชิ้นก่อนนะคะทุกคนพอแบบตัวเองกินอิ่มนะคะ แล้วก็เอาไปย่างต่อนะคะทุกคน เดี๋ยวเรานะคะทุกคนมาทำการหั่นน้องนะคะ ให้เป็นชิ้นพอดีคำนะคะทุกคน เพื่อมันจะได้แบบคือเนื้อของน้องนะคะทุกคนจะมีความแบบหยาบนะคะ เคี้ยวยากนิดนึงนะคะ ต้องแบบหั่นให้มันพอดีนะคะ ถ้าแบบหั่นบางๆได้ยิ่งดีนะคะทุกคนมันจะได้แบบเคี้ยวง่ายๆนะคะ ไม่ต้องแบบติดฟันนะคะ แล้วก็แบบไม่ต้องแบบกลัวแบบเจ็บเหงือกนะคะทุกคน เดี๋ยวเรามากินกันเลยค่ะทุกคน อร่อยมากเลยค่ะ เปมนะคะก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคนเจอกันใหม่ EP หน้าค่ะ